ผมจะมาติดตั้งเครื่องเสียงตัวใหม่นะครับ สวัสดีครับผมชาร์ปปี้นะครับและวันนี้ครับผมจะมาติดตั้งเครื่องเสียงตัวใหม่นะครับโดยเครื่องเสียงตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเสียงที่ตัวเก่าตั้งแต่พี่เนี่ยออกรถใหม่ๆนะแต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่าพี่ติดไปเนี่ยเป็นหมื่นแล้วดูสภาพครับ10 ปีก็คือตัวเก่านี้มันไม่สามารถซิงก์กับโทรศัพท์ได้นะครับต้องซื้อตัวอะแดปเตอร์มาต่อนะครับซึ่งแบบต่อเสียบเข้ากับตัวที่เป็นจุดบุหรี่นะครับแล้วก็ปรับคลื่นให้ตรงนะครับก็เป็นแบบโบราณนะครับตัวนี้ก็แบบหลักร้อย200ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับมันไม่สะดวกสบายนะครับแล้วก็บวกกับเนี่ยครับพี่ใช้มาเป็นแบบ10 ปีแล้วถึงเวลาที่พี่จะเปลี่ยนใหม่และวันนี้ครับพี่มีตัวนี้จอ Android ครับจาก Lexia ครับผม บอกเลยว่าเป็นจอ Android นะครับความจุครับ4 กิกครับสามารถดู YouTube ได้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้คือตัวเก่าของพี่ครับมันต่อโทรศัพท์ต่อได้ต้องเสียบสายนะครับและใช้ได้คือ iPhone 4 ครับเก่ามากใช้ iPhone 4 ถึงจะได้แต่ตัวใหม่ครับใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นเลยและวันนี้พี่จะมาเปลี่ยนนะครับนี่จอนี่เท่มากนี่คือตัวจอนะครับบอกเลยโคตรเท่จอเก่ามัน7 นิ้วและตัวใหม่นี่นะครับจะเป็น9 นิ้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการติดตั้งแล้วติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับแต่นะครับก่อนที่เราจะไปรีวิวแบบเต็มๆนี้กดติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์ไว้ให้ด้วยนะครับมาตามมาเลยเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันครับตัวเก่าเนี่ยเดี๋ยวถอดเอาเลย ไม่ไหวแล้ว ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนวิธีการถอดตัวเก่านะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ตัวเก่านี้ซื้อมา10,000 กว่าบาทนะแต่ตัวใหม่นี้บอกเลยว่าราคาถูกมากหลักพันครับผม
ใช่ครับ
3-4 พันเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนวิธีการถอดโดยวันนี้เราอยู่กับช่างเกรียงนะครับ
และตอนนี้นะครับก็เป็นตอนที่เขากำลังจะแกะหน้ากากของจอเก่าของเรานะครับ ซึ่งใช้งานมานานมากๆนะครับ นี่โอ้โหดูสภาพ เกือบ10 ปีได้ครับ นี่ก็คือขั้นตอนการแกะจอเก่าออกมา แล้วก็จะใส่จอใหม่เข้าไปนั่นเองนะครับโอ้โหดูข้างใน
ต่างกันมาก อันนี้มีแค่นี้แต่นี่ดูข้างหลังดิ อ๋อแต่มันใส่แผ่นได้ใส่อะไรได้
ใช่ถูกต้องครับ
ตัวรุ่นเก่าใส่แผ่นได้แล้วนี่ใส่แผ่นได้แบบ5 แผ่นแต่เราก็จำใจต้องถอดออกนะครับเสียบได้เลย
เสียบได้เลยครับ
เอ้ย
เสียบแล้วก็ติดเลย
ง่ายมากจอรุ่นนี้เขานิยมติดกันไหมพี่สวิฟเนี่ยหรือว่าเขาติดได้ทุกรุ่น
ได้ทุกรุ่นครับ
คือจอรุ่นนี้นะครับคุณซื้อไปครับคุณติดรถได้ทุกรุ่นเลยนะยกเว้นติดมอไซค์หรือมอไซค์ก็ติดได้
มอไซค์ก็ได้ครับแต่ต้องมีแบต12
มอไซค์ก็ติดได้
โวลต์
อ๋อเรามีแบต12 โวลต์แต่ตัวนี้นะครับเราก็ซื้อหน้ากากมาใส่เพิ่มนะครับให้ตรงรุ่นเพื่อความสวยงาม ใช้ระยะเวลาการติดประมาณกี่นาทีพี่
จริงแล้วก็ประมาณ10 นาที
10 นาทีเสร็จเฮ้ย
ตอนนี้เปิดสวิตช์ได้เลยครับลอง test ดู
โอ้โห จอเก่าผมซื้อมา10,000 กว่าบาทนะพี่ <laughs> ขายต่อพี่เอาไหม
ไม่เอาครับ
<laughs> นี่คือข้างหลังครับ แต่จอเมื่อกี้มีแค่นี้ครับผมแต่นี่คือมีทั้งหมดเลย นี่ครับเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปมากๆครับเหลือแค่ตัวแค่นี้บางๆที่เราเห็นนะครับ
เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วค่อยมา
และในจังหวะนี้เองนะครับก็เป็นจังหวะที่เขาเนี่ยกำลังจะใส่อุปกรณ์โอ้โหดูนะครับ มันบางมากครับจอใหม่ครับบางครับแต่จอเก่านี่โคตรหนาเลยครับแล้วก็หนักมากจอใหม่เนี่ยบางแล้วก็ลูกเล่นเยอะกว่ามากๆครับใส่แล้วสวยกิ๊บเลยทีเดียวครับผม
โอ้ดูไฮโซขึ้นอีกเยอะเลยอ่ะ นี่นะครับผมจอหลังจากติดเสร็จเรียบร้อยก็จะสวยอย่างนี้เลย นะครับผมเท่ๆเลยเมื่อเราเชื่อมต่อแล้วนะครับผมเราก็สามารถกดดู YouTube ได้
รู้สึกแบบมันจะเอียงเอียงนี่จานพอดีพอดี
ใช่ก็คือมันทำให้สั่งได้จำนวนเยอะไม่อั้นเลยแบบคุณจะมากินแต่กุ้งอย่างเดียวก็คุ้มแล้วรวมไปถึงเพลงต่างๆเสียงดังมากครับผม
นี่ครับ
เบาเสียง นี่ก็เป็นระบบของเขานะครับผมเข้า Google ได้เพิ่มแอปได้นะครับ Play Store มีระบบวิดีโออ๋อดูหนังได้นะครับสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ได้แล้วก็มี CarPlay ด้วยนะครับก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ iPhone ก็เป็น CarPlay ได้นะครับผมปรับ Equalizer ได้เลือกธีมต่างๆได้ตามความชอบเลยมีแบบสวยๆทั้งนั้นครับเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับผมเห็นไหม สวยแล้วนี่นะครับเวลาถอยก็จะมีกล้องถอยด้วยนะครับผมชัดเจน
แล้วถ้าใครอยากได้นะครับจอแอนดรอยด์สวยๆแบบนี้นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์สินค้าได้เลยนะครับเสียงจะเป็นยังไงลองไปฟังเสียงในรถกันครับผม โอเคแล้วนี่ก็คือการรีวิวจอ Android นะครับติดรถนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย